พุ่มพวง ดวงจันทร์ มีชื่อจริงว่า รำพึง จิตหาญ เกิดวันที่ 4 สิงหาคม พ.ศ. 2504 ที่จังหวัดชัยนาท แต่เติบโตในจังหวัดสุพรรณบุรี ครอบครัวมีฐานะยากจน เธอเริ่มประกวดร้องเพลงตั้งแต่อายุ 8 ปี และชนะการประกวดหลายครั้ง เมื่ออายุ 15 ปี เธอได้เป็นลูกบุญธรรมของไวยพจน์เพชรสุพรรณ และเริ่มเข้าสู่วงการเพลงลูกทุ่งอย่างจริงจัง ผลงานเพลงแรกคือ แก้วรอพี่ และได้มีผลงานเพลงดังมากมาย จนได้รับการขนานนามว่าเป็น ราชินีเพลงลูกทุ่ง เธอเป็นศิลปินที่มุ่งมั่น และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง แม้จะอ่านหนังสือไม่ออก แต่ก็ใช้วิธีครูพักลักจำเนื้อเพลง จนสามารถถ่ายทอดอารมณ์เพลงได้อย่างลึกซึ้ง พุ่มพวง ดวงจันทร์ เสียชีวิตเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน พ.ศ. 2532 ขณะอายุได้ 30 ปี แต่ผลงานและชื่อเสียงของเธอ ยังคงอยู่ในใจแฟนเพลงมาจนถึงปัจจุบัน